ปาด เนี่ยเนี่ยลุงหญิงดูสิ
The best ของจริง ก็สวัสดีพี่น้องนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้ ผมมีโอกาสจะไปตกปลาบ่อเหมาวันนะครับผมในบัตรราคาที่ สี่ร้อย บาทนะครับ บ่อตกปลาผู้กำกับนะครับผมนานมากแล้วนะที่ผมไม่ได้มาบ่อนี้นะ อืมเป็นแมตช์เก็บตกของบ่อนี้นะครับผม ในราคาที่ สี่ร้อย ใช่ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะเพราะว่าผมอ่ะมาบ่อนี้เมื่อไหร่นะ ผมมาสายตลอดเลยตอนเนี้ย พี่เอกแกก็โทรตามผมแล้วนะ โอ้โหไม่ทันอีกแล้ว ตอนนี้ผมต้องรีบขับรถไปหาเขาก่อน แล้วก็หาที่ตั้งอุปกรณ์นะเพราะว่ามันเป็นแบบ ฟรีสไตล์นะครับผมไม่มีจับล็อกอะไรนะก็ไปถึงนั่งได้เลยนะครับผม ไปไปกัน ต้องรีบก่อนตอนนี้
สุดเด็ดโปเต้ วัดระดับน้ำนะฮะ
ใหญ่ลิ หมดกระเพงหมดหาจีนะกูดังหมดนี่นะ
เลิกเฮ้ย โอ้ เขาไม่เฮิร์ดแกหมอ ไปแล้ว อ่ะเรียบร้อยนะครับ ผม ตั้งแบบลอยแตะนะวันนี้ ตอนแรกๆเลย คันที่ใช้ก็กระบองวานอนนะฮะระยะ สามจุดหก เริ่มเลย
แบทแบทหมดป่าก็ซึกตัวเนี่ยแบทหมดแล้วว่ะ
มันมีประโยชน์หมอนั้นอ่ะ
จริงนะมันเกินนะเกินอย่างยิ่งเนี่ยแม่มตั้งห้าก็ได้ บ่เปลือง ขนาดมาก็ถึงจะไปอยู่ ว่างก็ถึงจะไปอยู่นะ
ปึ๊กโอ้หลุดเฮีย
นั่นได้ยิงมั้ง แม่งได้ยิงอ่ะ
แม่นครับ
เขาจะลูกหรือเปล่า
จีแตกข้างฮะเออแหนี่เฮ้ย ปาโตโอ้โถ เนี่ยเนี่ยลุงหญิงดูสิ ดูสิ เออ
ชอบไปหินขว้างก่อน
ละอ่อนแต่ว่ามันซื้อจะมาเล่นกับผม โปเต้ครับผม อ๋ออ๋อโอเค
นะฮาวาละมาคนละอย่างนะเอกเอาอย่างมึงไอ้หูเฮ้ย
โอ้ได้
เอาเนี่ยกันตัว
เนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วมันเอาอย่างนี้แน่
มาแล้วครับผมปลายี่สกนะฮะนี่เลยตัวแรก ผมมาช้านะผมมาช้าที่สุดนะให้ให้เขาลงก่อนนะให้พี่เขาลงก่อนนะมีอยู่คนนึงอ่ะ เสียงดังนะยังไม่ได้ปลานี่ผม ลุ้นกันต่อนะเมื่อกี้กินตะขอที่มันลอยนะ โอ้ย โอ้ปลาเพี้ยจ้าเอาอ่ะ
ไม่ปล่อยไปแล้ว
ปลาเป็นปลากานะครับปลาเพี้ย มันตัวเล็กเดี๋ยวผมจะปล่อยเลยนะตัวนี้เดี๋ยวผมปล่อยนะ
เอาขึ้นเลยครับยกขึ้นเลย นี่ตัวแรกครับ มันจะป่าธรรมดาครับกระโช
ตอนนี้ผมต้องตั้งทุนใหม่หมดเลยฮะ ข้างล่าง พอดีปลามันดึงเข้าไปใน นี่นะฮะ วัชพืชด้านล่าง ข้างล่างตรงนี้นะ ใต้ถังนี่แหละปลามันอยู่ตรงนี้ มันยังอยู่ตรงนี้นะ ที่มันพาผม ต้องตั้งใหม่หมดเลย ก็จะตั้งเหมือนเดิมนะครับ ตกลอยแตะเหมือนเดิม
นี่
ตอนนี้ก็มีคนแอบอิจฉาผมนะ มานั่งข้างๆผม เอ้า อิจฉามั้งเหรอ
อิจฉาตรงไหนหันน้องมัน
ผมโอ้โหตวัดนะ
หันน้องมัน
อือหือ
ง่อมมันเหงามันแซวแซวข้ามฝั่งปูน
อ่ะฟังฟังฟัง ฟัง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 
มันก็จะเสียงดังครับผมก็เลยต้องมานั่งข้างๆมันเพื่ออู้กันก้อยๆใกล้ๆเนาะ
ฟังฟัง อืม อ๋อ อ๋อ โอเคโอเค
มันจะได้บ่ง่อมบ่เหงา
โอเคโอเค
เนี่ยครับผม
คนขี้อิจฉาครับ คนขี้อิจฉา
ปิดตาเข้าหามันไงอย่ามาเงา
โอ้ย
ปิดตาเข้าหามันแล้วคนไปเลยไปเลยอะกะ
โอ้ตัวใหญ่ดิ
อีซ้ายกับคนไปอะกะ
โอ้โหกระโหอีกแล้ว ก็โอ้ ปลาเงี้ยงอีกแล้วครับ หน้าดินครับผม
ใหญ่ขนาด
เต็มปากครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห เดี๋ยวว่ะ
เป็นปลากระโห้นะครับตัวไซส์เล็กเดี๋ยวผมจะเอาไปปล่อยบ่อ
เชี่ยวอ่ะ
โอเค เป็นไง
ก็ใส่ไปแล้วกินไปปาก ปากอาหารจริงยังเงา ก็ใส่ไปแล้ว กิ้งหันกินไปปากหรือต้องตีหายเนี่ย
เอา ไปวะ อ่ามา เฮ้ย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 
เดี๋ยวปลามันหา
แก้ช็อตแก้ช็อต
ปลามันหา กูหาให้มีหน่อยเยอะเลยนี่
เต็มปากครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์
กูคือดูคือดูคือดูไปให้อยู่ด้านหลังว่าฮะมีอนาคตนะทิ้งกะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มปาก
คือให้กับให้มีอนาคตนะทิ้งเลยกะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ยี่สก
ใจนี่กูสื่อหรอก จะกินพัดชาปลา
เออ โอ้โห กระโห้ครับผม กระโห้บิน
สุดยอดเลยครับ
อะไรกระบองวานอนใช่ไหม
<laughs> คนตกครับสุดยอดเลย
อ๋อพอดีใช้คันดีครับผมกระบองวานอนครับผม
นี่นี่
อีกแล้วนะเป็นกระโห้ไซส์เด็ก อ่าผมก็จะเอาไปปล่อยบ่อนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น ระยะ สามจุดสาม ตกแบบกินดิบนะ อ่าเพราะว่าลอยแตะตั้งแต่เช้าก็ได้ผลงานเยอะพอสมควรนะ กระบองวานอนเนี่ยผมงัดมาบินมาหมดเลยนะเกือบเกือบทุกตัวนะยี่สกกระโห้อะไรพวกนี้นะ เด็ด เดี๋ยวลองลองเปลี่ยนแก้เกมเป็น อ่ะตกสามสามกินดิบบ้างนะ ผมอยากได้ปลานิลเนี่ยตอนนี้ปลานิลผมได้นิดเดียวเอง โอเคปะ
บางคนแอบใส่ไส้เดือนครับ
ฮะ
มันเก่งนะป่าบอบ้านอ่ะ มันหลักเลยนะไอ้เนี่ยเขาควิดเนี่ยอุ้มโลกนะเสาต้นแหลกรุดละมันมันมันย้อนปีกออกมาปุ้งเขาต้นที่สอง
โอ้โหมาแล้วครับผมปลาอะไร เฉาไหมเฉาไหม ขอเฉาหน่อย
น่าจะ
แม่นครับ
เฉาหน่อยแม่นก่อ
น่าจะ
ตามสี่ดอกอ่ะ
เออหัวใจโห่แฮมแล้ว
โอ้พี่มีก็ปากกับโป้แล้ว
โอ้
อ่าโมโมโอ้โหโมเขา
แง่ อ่าคนละอย่างนี้ นึกว่าใจสปีกเก้าอ่ะ
กระโหนะครับ สามจุดสาม ตกกินดิบนะกระโห โอ้สุดยอดมากครับผม นี่ฝีมือจะเบิร์ด
มันเมินฟ้าแมบฟ้าห้องครับลาบดิบลาบดิบ
โอเคครับผมเด็ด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  โอ้พี่เอกสวัสดีครับผม
โอ้ สวัสดีครับผม
โอ้เราเพิ่งเจอกันนะ
อ่า
ตั้งแต่เช้า
โอ้โหเห็นเมื่อกี้วัดสนั่นเลยอ่ะผมก็ไม่อยากไปกวนนะเพราะว่ามันมาก
โอเคเลย ครับผม โอ้ยฝนตกแล้วขอบคุณครับอาหารเด็ดมากโปเต้
ไงนี่ ฝากไว้ด้วยนะครับโปเต้ครับสุดยอดแล้วครับผม
ครับผมสุดยอดครับสุดยอดครับ
ไปนั่งลำไยกันนะพูดดีกว่า
ก็นี่นะครับผลงานของผมนะครับกับการตกสไตล์ลอยแตะนะครับผม ก็ที่ผมเคยอธิบายไปนะครับ มันลักษณะ balance นะครับแต่มันจะเบามากเลยมันตกได้ทั้งแตะพื้นแล้วก็ลอย ถือว่าวันนี้ได้ผลดีมากเลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ